ครับเพื่อนๆทุกคนผู้ที่ติดตามช่อง Maechanluang COFFEE นะครับ วันนี้เรา อยู่บ้านนะครับ ก็เลยเอาเจ้าพยัคฆ์ป่าลงมากินหญ้าครับ เจ้าพยัคฆ์ป่าเป็นไก่หนุ่มนะครับได้7 เดือนถึง8 เดือน คอเขากำลังเป็นสีดำครับช่วงนี้ กำลังจะเปลี่ยนขน ไก่หนุ่มครับขัน5 พยางค์ ทรงสวยมากเลยครับ พ่อเขาเป็นไก่ ต่อลูกผสม มาจาก ทางปราจีนบุรีนะครับพ่อของเขา นี่ครับคอเป็นสีดำ เขากำลังจะเปลี่ยนขน มีทางไก่ด้วยครับมีทางสัตว์ใหญ่ด้วยเนี่ย ทรงสวยมากครับตัวเนี้ยเจ้าพยัคฆ์ป่าเนี่ย เพิ่งพาเข้าป่าได้3 ครั้ง ยังไม่มีเฉลยติดมา แต่ไก่ป่ามาครับไก่ป่ามา ไม่เข้ามาใกล้ครับไก่ป่าฉลาดมากเลย เขายังไม่สู้ไก่เต็มที่ครับ เพิ่งจะได้7 เดือน8 เดือน ก็เลยไม่กล้าสู้ไก่เต็มที่ คิดว่าปีหน้าน่าจะ ได้ต่ออย่างเต็มที่แล้วครับน่าจะสู้ไก่ดีแล้ว ดูหางเขาครับ ส่วนตัวนี้เจ้าพยัคฆ์ไพรครับ ติดเฉลยแล้วได้เฉลยมา2 ตัว ตัวนั้นกำลังปั้นอยู่ครับ เพิ่งจะจับขึ้นคอนฝึกให้เขาอยู่ นี่ครับเจ้าพยัคฆ์ป่า สวยงามมาก ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชม และฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผม ช่อง Maechanluang COFFEE นะครับ ครับ ขอบคุณครับ